ของเราตัวนี้ค่ะ
ครับผมในส่วนของโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือถ้าราคาปกติเราจะอยู่ที่1,250,000 บาทสำหรับลูกค้าที่จองวันนี้รับไปเลยส่วนลด50,000 บาทเหลือ1,210,000 1,200,000ถ้วนๆครับผมในส่วนของเงินดาวน์เราจะเริ่มต้นที่ดาวน์0%เลยครับผ่อนนานสูงสุดถึง5 ปี 60 งวด
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ดอกเบี้ยต่ำสุด
ค่ะ
มีถึง0%เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจณวันนี้ครับ
อ๋อดอกเบี้ย0%ก็มีด้วยโอ้ยดีมากๆเลยนะคะเอาละค่ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะในเรื่องของการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ในส่วนของการทำงานเนี่ยเหมาะกับ การทำงานทั้งใน ไร่ในนาหรือในหมู่บ้าน การวางท่อประปาการติดตั้งกาดเลนอะไรคือเรามี line piping มาให้เลยสามารถติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นหัวเจาะหัวสว่านก็คือรองรับมาเลยครับในการหมุนสองทางของเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม
อ๋อปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นๆบางรุ่นเนี่ยมันต้องติดตั้งด้วยเหรอคะพี่โอ๊ต
ใช่ครับมีค่าติดตั้งก็20,000 30,000แล้วแต่ค่ายครับผม
อ๋อ
ในส่วนนี้เรามีติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ทุกรูปแบบ
ค่ะก็ถือว่าทุ่นค่าแรงไปด้วยนะคะทุนต้นทุนลงไปอีกเนาะเพราะตัวนี้ก็คือครบแหละไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่ม
ใช่ ใช่ ฟังก์ชันครบจริงๆครับ
นะคะ สุดยอดมากเลยสองตัวนี้เหมือนกันไหมคะพี่
เหมือนกันครับเป็นรุ่นเดียวกันเรามาเรียงเป็นรูปหัวใจแสดงออกถึงความรัก
เหมือนกันเลย โอ๊ยทำไมน่ารักขนาดนี้ <laughs> นะคะ มีการให้ทดลองขับด้วยบริเวณด้านหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะในงานของเราเนี่ยกับ Grand Opening Mini Excavator นะคะ by CGI
มอเตอร์สอง
Motor 2023 ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเอ้ยฟังแล้วเนี่ยสนใจแล้วนะคะสำหรับตัวรถขุดของเราวันนี้เนี่ยลองไปขับดูจริงๆได้นะคะพี่ๆด้านหลังเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคิวในการจอง
ทดลองขับ
ทดลองเยอะมากนะคะ ตอนนี้แถวนี้โอ้โหเลยออกมานะคะ นอกประตูแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพี่ๆนะคะ
ใช่
อยากจะไปลองขับของจริง
เป็นโอกาสที่ดีเลย
เชิญเลยนะคะ ไปลองขับดูหนูไปได้ไหมคะ
ไปได้ครับผมถ้าเราลองขับไปตาม
ไปได้นะ
ที่ศูนย์ตามปกติเราก็จะได้ขับรถใหม่แต่นี่เป็นรถ demo เลยเราสามารถทดลองกวาดดินขุดดินได้เลย
ค่ะ มีดินด้านหลังให้ลองขูดให้ลองอะไรจริงๆด้วย
ใช่ครับสามารถลองได้เต็มที่
อ่ะจะได้รู้ด้วยว่าเอ๊ะแรงนะคะ
อ่า
น้ำหนักต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ไหมนะคะ แต่ดิฉันเชื่อว่าตอบโจทย์ 100% แน่นอน
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็นะสำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพตักครั้งหนึ่งอะไรยังไงได้ ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่นะคะ ให้พี่โอ๊ตแนะนำนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ในส่วนของรุ่นนี้บุ้งกีเราจะมีปริมาตรบุ้งกีอยู่ที่ 0.12 คิว ก็คือ 0.12 ลูกบาศก์ก็ในการตัก 1 คิวเนี่ยจะใช้ประมาณ 9 ตักครับผม
1 คิว
ตัก 9 ครั้งได้ 1 คิว
อ๋อ หนึ่งคิวนี่ได้พื้นที่ก็เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในกรณีเราตักขึ้นรถหกล้อรถหกล้ออย่างที่มีด้านหลังก็จะเป็น3คิวก็เท่ากับเราตัก เกือบไม่ถึง30ครั้งจะได้เป็นรถหนึ่งคัน
โอ้ยต้องบอกว่าตักได้เยอะเลย
ใช่
นะคะระยะเวลาแล้วการทำงานเป็นไงคะพี่มันเร็วไหมคะแบบการ ลงไปตักลงไปอะไรแบบนี้เออ
อ่า เรามีเคลมอีกอย่างหนึ่งก็คือในรอบการหมุนสวิงของเราเราได้ถึง10รอบต่อนาทีถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนี่ไม่มีแบรนด์ไหนถึง10รอบต่อนาทีครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่อย่างไวต้องบอกแบบนี้เลยทำงานไวมากจบงานเร็วแป๊บเดียว
ใช่ ใช่ครับผม
ได้พักและสบายนะคะอ่ะยังไงก็เดี๋ยวเรานะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นเขาดีมากๆด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้ลดกันมากสูงสุดเท่าไหร่นะคะพี่โอ๊ต
50,000 บาทครับผมสำหรับรถขุดเล็กนะครับ
50,000บาท อ่า
ลดสูงสุดถึง50,000 บาทครับ
ค่ะสุดยอดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่โอ๊ตมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับผมเชิญด้าน <laughs> ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ตบอกเดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อดีกว่านะคะ โอเคเรามาเจอหนุ่มหล่อหน้าใสอีกคนนึงนะคะฝั่งตรงข้ามนี้เองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคเอาคราวนี้เรามาขยับมาเนี่ยเจอ เรียกว่าเป็นรถขุดเนาะนะคะที่ขนาดใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะกว่ารุ่นเมื่อกี้เผื่อว่าใครที่บอกเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะคราวนี้สัมภาษณ์นิดนึงชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกทุกท่านด้วยนะครับ ผมชื่อออมสินนะครับ ผมเป็น Product Engineer นะครับ สำหรับวันนี้นะครับรถขุด Product ที่ผมจะมาแนะนำ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ชื่อคุณออมสินนะคะค่ะ
ครับผม
Product Engineer เป็นหนุ่มวิศวกรด้านนะคะเครื่องจักรตรงนี้เลย นะคะที่เราเห็นกันนี่รุ่นอะไรคะเนี่ย
ที่เราเห็นกันตอนนี้คือรุ่น 913E นะครับ ขนาด 13 ตันนั่นเองครับผม สำหรับ
13 ตันเลยเพิ่มขึ้นมาเป็น10 ตันจากเพิ่มขึ้นมาอีก10 ตันนะคะจากรุ่นเมื่อกี้เนาะ
ใช่
นะคะคราวนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่แล้ว
ใช่ฮะ
นะคะเดี๋ยวให้คุณออมสินนะคะได้อธิบายในเรื่องของสเปคนะคะสำหรับตัวนี้คันนี้นิดนึงว่ามีจุดเด่นความพิเศษยังไงบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
สำหรับตัว 913E นี้นะครับ วางมาเป็นเครื่อง Cummins Tier 3 นะครับ เป็นเครื่องโมเดล QSF 3.8 ขนาดกระบอกสูบอยู่ที่ 3.8 ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 99 แรงม้านะครับ ให้งานของลูกค้าเนี่ยดำเนินได้อย่างไม่มีสะดุดเลยนะครับผม และอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือรถขุดเราเนี่ยครับมาพร้อมฟังก์ชัน Auto Idle ก็คือการลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ปรับรอบเครื่องยนต์ให้ต่ำที่สุดให้เหมาะกับหน้างานของลูกค้านะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ Power Boost นั่นเองครับ Power Boost คือการเร่งเครื่องยนต์ให้ทำงานเร่งรอบสูงที่สุดนะครับ
มี power boost ด้วยนะคะ
ฮัลโหล
เร่งรอบเครื่องยนต์ได้ นะคะต่อเลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ฮัลโหลครับ
ต่อเลยค่ะ
สำหรับ 913e นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการวางกรองแบบรวมศูนย์นะครับ คือทุกๆกรองไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันกรองโซล่ากรองดักน้ำนะครับ จะอยู่ในจุดเดียวกันทำให้การบำรุงรักษาเนี่ยมันง่ายมากขึ้นครับ
ฮัลโหล <laughs>
ชื่อ
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ของเรานะคะ
ฮัลโหล
913e นะคะ 913e มีความแตกต่างจากรุ่นตัว 3 ตันเมื่อกี้ยังไงไหมคะ
มีครับผมด้วยความที่ขนาดเครื่องมันใหญ่กว่านะครับแล้วก็ทำงานเนี่ยทำงานได้มากกว่าเครื่องตัวเล็กอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องจักรมันใหญ่กว่ารับโหลดเครื่องยนต์ได้มากกว่านะครับผม
แล้วรอบในการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับรอบในการทำงานนะครับด้วยความที่เป็นเครื่องจักรใหญ่กว่านะครับก็รอบเครื่องยนต์เนี่ยการทำงานก็ จะต่างกันนะครับเพราะว่ามันก็จะรับแรงรับภาระโหลดรับงานของลูกค้าเนี่ยได้เยอะกว่าเครื่องยนต์เล็กอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูตามรอบเครื่องยนต์จริงๆเนี่ยมัน ก็พอกันครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่ต่างเลยคือแรงม้าต่างกันด้วยความที่เป็นเครื่องใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่านั่นเองครับ
ค่ะ ที่เราเห็นตัวบุ้งกี่ใช่ไหมคะอันนี้เราเรียกว่าบุ้งกี่เนาะไอตัวบุ้งกี่ที่จะใช้ตักอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตักดินตักทรายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงเนี้ย รอบหนึ่งของเขาเนี่ยตักได้ประมาณปริมาณเท่าไหร่คะ
ได้ครับสำหรับตัว 913e นะครับบุ้งกี่มาตรฐานเนี่ยมาที่ 0.58 คิวแล้วนะครับผมการตัก 1 คิวเนี่ยก็ตักได้ 2 ตักเองครับอย่างเป็นถ้าเป็นทำงานเนี่ยทำงานตักถ้าต้องการตัก 10 คิวเนี่ยครับก็ตัก20 ตักครับผม
อ๋อโอเคค่ะแล้วรุ่นนี้เนี่ยนะคะมีการดูแลหรือว่าบำรุงรักษาแบบไหนบ้างคะ
ครับถ้าทุกท่านซื้อรถขุดกับเราไปนะครับ 913e เนี่ยฮะเราจะมีตัวที่เรียกว่า PM Package ครับฟรี 7,000 ชั่วโมงดูแลซ่อมบำรุงรักษา maintenance ครับผม
โอ้โหนะคะได้ข่าวว่า 7,000 ชั่วโมงหรือว่า 3 ปีเลย
ถูกต้องครับ
ดูแลนานมากๆนะคะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาใส่ใจแล้วก็ดูแลคุณลูกค้านะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะต้องบอกว่าเครื่องจักรเนาะของ LIUGONG เนี่ย
ใช่ครับ
ดูแลยาวนานมากๆถ้าเกิดว่าเราเทียบกับนะคะในส่วนของแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดเองด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะได้ข่าวว่าวันนี้เขามีส่วนลดด้วยปกติราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ 2.5 ล้านใช่ไหมคะสำหรับเครื่องนี้นะคะรุ่น 913e แต่วันนี้ลดไปอีกเท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้ซื้อวันนี้ลดอีก 100,000 บาทเลยนะครับเหลืออยู่ที่ 2.4 ล้านบาทครับผม
ว้าวเหลือ 2.4 ล้านยังไม่พอนะคะเขายังมีฟรีเป็นบัตรเติมน้ำมันด้วยนะคะมูลค่าถึง 30,000 บาทด้วยกันนะคะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันไหมคะ
ประหยัดน้ำมันครับโดยค่าเฉลี่ยที่ลูกค้าเนี่ยใช้งาน 913e เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 16 ครับด้วยความที่เป็นเครื่อง Common Rail ด้วยนะครับการอัดการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะทำได้อย่างแม่นยำต่างจากเครื่อง Direct เลยครับ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ Common Rail
ครับ
นะคะ ก็จะต่างกับพวก Direct นั่นเองนะคะ ทำให้ประหยัดน้ำมันได้อย่างมากขึ้นนะคะ ก็คุ้มค่ามากเลยเนาะนะคะ วันนี้จับจองเนี่ยต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างไหมคะ รุ่น 920E ค่ะ
สำหรับตัว 920e นี้นะครับมาพร้อมกับน้ำหนักปฏิบัติการขนาด 20 ตันครับด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ที่ด้วยความที่เครื่องจักรเนี่ยขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับการทำงานเนี่ยก็จะหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะตัวนี้ 920 เนี่ยจะเป็นตัวขายเป็นพระเอกเลยของLIUGONGยนตการครับผม
ว้าว ตัวนี้จะถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดิบขายตัน รุ่นนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขนาด 20 ตันครับ
อ่าค่ะ
ขยายอีกนิดนึงครับ ตัว 920 เนี่ยมาวางมาด้วยเครื่องยนต์ Cummins Tier 3 QSV7 ครับผม ขนาดความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 6,700 ซีซีหรือ 6.7 ลิตรนั่นเองครับ
โอ้โห นะคะ ก็ถือว่าขยับขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
ขนาดใหญ่ขึ้น ปริมาณงานก็สามารถให้เรียกว่าได้มากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตอบโจทย์นะในทุกๆอุตสาหกรรมเลยทีเดียวนะคะ อุตสาหกรรมใดบ้างคะที่จะสามารถใช้เครื่องจักรตัวนี้ค่ะ
สำหรับ 920 เนี่ยด้วยความที่เครื่องยนต์มันยอดฮิตนะครับ มันหลากหลายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมป่าไม้ บ่อทราย บ่อดิน ขุด หรือว่าไปอยู่ตามที่โรงโม่ตักหินเกล็ดก็ยังได้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าสามารถนะคะตอบโจทย์ในทุกๆวงการอุตสาหกรรมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานย่อยงานหินแค่ไหนเนี่ยนะคะ ก็สามารถเอาอยู่นะมีแค่ตัวนี้นี่คือสบายใจเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ไปได้ทุกๆอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเขายังมาพร้อมกับฟังก์ชันอะไรที่พิเศษไหมคะ มากกว่าตัวเดิมๆก่อนหน้านี้ที่บอกไปค่ะ
มีเรื่องของบุ้งกี่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งครับด้วยความที่เครื่องจักรมันใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตเลยเนี่ยบุ้งกี่เนี่ยจะใหญ่ขึ้นครับดูจากพี่ที่เขายืนอยู่เนี่ยโอ้ย
เข้าไปอยู่ด้านในได้เลย
<laughs> อยู่ได้เลยครับ
ค่ะโอ้ยนี่ตักได้ 2-3 คนเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่เลยครับ
ค่ะนะคะ
ฝนมาฝนมา
ถือว่าดีมากๆนะคะ ต้องบอกว่าในส่วนของตัวบุ้งกี่เองเนี่ยก็ตักได้เยอะขึ้นด้วย
ใช่เลยครับ
นะคะจำนวนคิวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
บุ้งกี่มาตรฐานเนี่ยด้วยความที่มันมา 1 คิวนะครับ อย่างงานบ่อทรายเนี่ยครับตักใส่รถเทรลเลอร์
ค่ะ
10 ล้อตัก 13 ตักเต็มเทรลเลอร์เลยครับ
โอ้โห 13 ตักนะคะ ก็เต็มแล้ว
ใช่ครับ
เร็วมากนะคะ ด้วยความที่ตัวบุ้งกี่ขนาดใหญ่ แล้วก็การทำงานเองนะคะ ประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนค่ะว่าของ LIUGONG เนี่ยเขามีในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพที่การันตีกันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
บริษัทนะคะ LIUGONG เองเนี่ยก็กว่า 65 ปีที่ได้ดูแลนะคะลูกค้าเนี่ยในกลุ่มอุตสาหกรรมแวดวงเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าขยายไปทั่วโลกเนี่ยกว่า 170 ประเทศเลยทีเดียวนะคะ ที่เป็นคู่ค้านะคะ หรือว่าทางด้านของพวก dealer ต่างๆ ก็มีกว่า 500 สาขาทั่วโลกนะคะ ต้องบอกว่าการันตีเรื่องของคุณภาพนะคะ ประสิทธิภาพต่างๆ วันนี้ LIUGONG นะคะ บอกได้เลยว่าดีชัวร์
ถูกต้องครับ
นะคะเอาละค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวเครื่องจักรตัวที่ 2 ของเรานะคะ รุ่นรถขุด 920E
ครับผม
ราคาเต็ม 3.5 ล้านบาท
ใช่ครับ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยส่วนลดค่ะ
ซื้อตอนนี้ครับลด 400,000 บาทไปเลยครับผม
ว้า นะคะลดกันไปเลยนะคะ400,000 บาทค่ะนะคะกับรุ่น 920E รุ่นพระเอกนะคะตัวนี้ตัวท็อปเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆได้ยินแล้วโอกาสดีๆมาถึงแล้วจะบอกว่า
ใช่ครับ
400,000 เนี่ยเราไปซื้ออะไรเพิ่มอีกได้นะซื้อวัตถุดิบซื้ออะไรแบบมาทำงานต่อได้เยอะเลยวันนี้แนะนำนะคะจับจองกันไปเลยส่วนลดนี้ให้ไปเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มาลงทะเบียนกันที่งานเท่านั้นด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ยังได้รับนะคะฟรีคูปองเติมน้ำมันไปอีก 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะก็ตกแล้วเหลือแค่
อืม
3,100,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผม
โอ้โหนะคะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีภายในงานของเรานะคะพี่ๆทุกคนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะกับทีมงานของ CGI Motor ของเราทุกคนในที่นี้ด้วยค่ะเอาละค่ะและสุดท้ายค่ะด้านริมสุดด้านในเลยนะคะก็
ครับผม ครับ
ด้านท้ายสุดครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาดูให้ครบเลย
รถบดปลาหมึก
อันนี้เขาเรียกรถอะไรคะ
สำหรับตัวนี้นะครับภาษาไทยเนี่ยอาจจะเรียกว่ารถบดสั่นสะเทือนหรือบางคนอาจจะเรียกรถบดหนึ่งล้อก็ยังได้ครับผม
อ๋อเป็นรถบดพวกรถบดถนนนะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าเกลี่ยถนนพื้นผิวอะไรต่างๆนั่นเองนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดของเจ้ารุ่นนี้นะคะชื่อว่า
ครับผม
รุ่น 6611E นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยเหมาะกับทำงานอะไรได้บ้างคะ
ครับ สำหรับตัว 6611E นี่นะครับมาเป็นเครื่องยนต์ Cummins K2 นะครับแต่ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวรถบดล้อเรียบเนี่ยนะครับเราสามารถสั่งได้ครับว่าเราจะเอาเป็นล้อเรียบหรือล้อหนามซึ่งล้อเรียบกับล้อหนามเนี่ยก็ทำงานได้หลากหลายเหมือนกันครับถ้าเป็นตัวล้อหนามเนี่ยก็ทำงานในประเภทที่ดินไม่แน่นไม่สมบูรณ์ครับเพื่อลดช่องว่างและเพิ่มแรงยึดเหนี่ยวให้กับดินแต่ถ้าเป็นงานล้อเรียบเนี่ยครับก็เหมาะสำหรับงานบดหินคลุกหินลูกรังหินทรายครับผม
โอ้โหนะคะก็ลุยได้กับทุกๆสภาพผิวด้วยเช่นกันนะคะแล้วความแข็งแรงทนทานสมรรถนะของเขาค่ะมีการการันตีนะคะหรือว่าการรับประกันเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ใช่เลยครับ ครับสำหรับรถบดเนี่ย เป็น PM 2,000 ชั่วโมงหรือ 1 ปีนั่นเองครับ
ก็มีการการันตีให้ซึ่งต้องบอกว่าก็การันตีกันอย่างยาวนานไม่แพ้ที่ใดแน่นอนนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยภายในงานของเรานะคะกับเจ้าตัวรถบด 6611E นะคะรุ่นนี้ราคา 2 ล้านบาทนะคะวันนี้ลดเท่าไหร่คะ
สำหรับแขกที่จับจองในงานวันนี้ครับลดไปทันที 50,000 บาทครับผม
ว้าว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 นะคะก็ลดไปเลยนะคะถึง 50,000 บาทด้วยกันนะคะพร้อมแถมฟรีคูปองส่วนลดน้ำมันด้วยนะคะ
อยู่ที่บางบัวทองนะพี่น้องอ้าว 15 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝนตกมาแล้วพี่น้องฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
เผื่อใครสนใจวันนี้ก็ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะทั้ง 3 ตัวนะคะ 3 เครื่องจักรนะคะขนาดใหญ่หรือว่าเครื่องจักรหนักของเราเนี่ย
ครับผม